โอเคค่ะมค่ะซีเน็ีเน็ขาเลยมารื่องของบ่าอะกนครับใบคาสิ โอ้ oh, ดีเลยค่ะคือมันเหมือนถ้าพูดถึงอายุเราอะ่ะอายุเราก็เยอะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในที่ยุคมันโลกมันเดินไปแล้วอะ่ะมันอยู่ในยุคโซเชียล AI มันมีผลมากๆเลยแล้วยิ่งตัวเนี้ยมันผนที่โลเทคอย่างที่บอกว่าจะใช้หลายๆโปรแกรมทําตัดต่อนู่นนี่นั่นแค่ตัดต่อในทิ๊กต๊อกยังยากเลยอ,อะไรเนี้ยพอมาวันนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยการที่มันมีหนึ่งเครื่องมือหรือหนึ่งโปรแกรมที่เราสามารถเจเนเรตท้งรูปภาพวิดีโอหรือแม้กระทั่งการคิดพร้อมที่ CEO บอกเราไม่ต้องแล้วอันนี้มันทําให้รู้สึกว่าเอ้ เราจะคิดงานคิดเลงหรือจะทำอะไรวิดีโอหลังจากเนี้ยมันง่ายกับชีวิตเราแล้วเราจะสามารถสร้างผลงานที่แบบดูมีคุณภาพอย่างง่ายด้วยตัวเราเองเนาะเออไม่ต้องไปจ้างคนอื่นเพราะเดี๋ยวนี้จ้างทําวิดีโอทําคลิปก็แพงนะเออวันน right. ี้รู้สึกว่าเอยโอเคหลังจากนี้เราน่าจะทําอะไรด้วยมือของเราง่ายขึ้นแล้วก็ราคาแบบไม่แพงแล้วเป็นของคนไทยด้วยเอยการที่เราทงานอ้ายให้ผลงานออกมาใช่เนาะมาก ใช่ค่ะเพราะว่ากว่าจะกว่าจะคิดพร้อมได้กว่าจะเอาใช้โปรแกรมอันนี้อเดี๋ยวเอาอันนี้มาตัดต่อกว่าจะโอ้ยมันเยอะแยะไปหมดเลยแต่อันนี้คือเรามีแค่รูปหนึ่งสามารถทําทั้งวิดีโอก,ก็ได้เป็นรูปก็ได้หรืออะไรแบบนี้ค่ะก็รู้สึกว่าเอ้ยมันง่ายสะดวกแล้วก็เหมาะกับยุคนี้มากๆแล้วก็เหมาะกับการทํางานคนเดียวใช้บัตเจ็ตน้อยๆไม่ต้องใช้ทีมงานเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็จริงๆที่พามาทํางานของดีน่ก็จะไปอยู่ในวงนล้วก็มีพี่สุดท้ายทางานช่วยมากอะไรนี้แต่ว่าหลังจากที่จบการศึกษาแล้วก็พอดเดกรุ๊ปก็เป็นศิลปินเดียวแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ด้วยต้นทําทุกอย่างต้นดูแลตัวเองทุกอย่างก็จะข้างๆสิ่งที่ตัวเองที่ต้องทําตอนนี้ไม่เคยทํามาก่อนก็จะรู้สึกว่า ยากตัคดคลิปก็ไม่เคยทำคลิปมากอ่อนมันเป็นลิทัทเลือกก็ไม่เคยทําเองมากอ่อนเพราะพี่สุดทําให้มาตลอดก็เลยเอ๊ะต้องทำยังไงตัวเองไม่มีสกิลแบบนี้แต่ว่าไม่รู้ว่า AI ที่จะมาสามารถช่วยเราได้เยอะหน่อยแค่ไหนก็คือไม่กล้าที่จะใช้แล้วก็ไม่แกลเรียนหรือมากอ่อนแต่ว่าคันนี้ก็ได้รับโอกาสที่ได้ฟังทุกอย่างแบบไปคฟนหรูที่จะใช้ AI ก็จะเป็นมีอะไรที่ทําให้มันเป็นเราทำงานสบา,ายขึ้นด้วยก็คิดว่าน่าสนใจแล้วก็ ทำให้เอาไปแล้วน่าจะจะไม่ต้องถําเยอะที่มาเป็นถําตอนนี้จะได้มีเวลาของตัวเองมากขึ้นด้วยแล้วก็เวลาเวลามีทํางานที่ตัวเองก็ต้องพึ่ดิว์ตัวเองด้วยแต่บางทีก็จะมองเราเป็นยังไงแล้วก็มองข้านนอกก็จะมองเราเป็นยังไงก็คิดว่ามันเป็นมีความเป็นมาช่วยคิดทางานของเราได้ด้วยค่ะก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆที่วันนี้ได้ขอนำงานได้เรียนรู้ค่ะที่จนหาผลประโนของ่ลาคนบ้างอยากให้แหนมอัพญญ์ผลน ค,คือหลักๆแนมค่ะก็รับงานร้องเพลงอยู่แล้วคือก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำใช่ไหมคะเราก็กลับมาทำติ๊กต็อกพอทำติ๊กต็อกคนก็ได้เห็นว่าเอ้เรายังร้องเพลงอยู่ตอนนี้เราก็จะรับงานร้องเพลงแบบว่าเออใครมีอีเวนต์มีงานเลี้ยงภายในหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จ้างได้มีทั้งเป็นแบบอะคูสติกหรือว่าอยากได้เต็มแบนงานเลี้ยงภายในก็ยังรับงานร้องเพลงอยู่อย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่หลักๆแล้วก็กําลังจะทําซิงเกิลด้วยตัวเอง ด้วยอะค่ะปีหน้าเดี <blunt animation> ๋ยวก็น่าจะอาจจะได้ฟังกันค่ะฟังฟังนั้นบ้างค่ะเพนวอนนี้ทำอะไรอยู่ตอนนี้วินก็อยู่ไหนค่ายใหม่นะคะ ic 4 5 o t i f y entertainment <masculine> แล้วก็เพิ่งปล่อยเพลงซิงเกิลเดียวค่ะก็คือเป็นศิลปินเดียวชื่อเป็นว่าท์ไดมาเข้าหมายว่าเป็นกลับมาแล้วนะก็คือนั่นจากจบการศึกษาจากโฟร์เดย์กรุ๊ปแล้วก็หนึ่งปีพอดีแล้วก็ตัวเองก็ได้กลับมาขึ้นแสดงแบบศิลปินเดียวอีกครั้งแต่ว่ายังไปอินฟลูด้วยแล้วก็ทำเป็นไอดอลช่วยดูแลน้องๆไอดอล ก็มีคนที่เด็กที่มีความฝันเป็นไอดอลก็นักก็ช่วยดูแลแล้วก็ฝึกสายกับน้องๆมากก็ตอนนี้ก็สิิปินเดียวก็มีความเอบเงานิดนิดแต่ว่าได้รับงานที่มาเป็นไม่เคยทํามาก่อนด้วยก็อยากให้มาเป็นนางก็ได้ประสบการมาครึ่งกว่าตอนที่มันเป็นสมัยที่อยู่องด้วยค่ะก็เลยอยากรับงานที่มาเป็นไม่ใช่มาแค่สลยไอดอลหรือว่าเป็นอินครูด้วยแล้วก็นักก็เป็นของอีพื้นที่อยู่ประเทศไทย คนนึงก็คิดว่าอยากให้มาเป็นคนที่สําคัญของคนที่ไทยเลยไทยเก่งด้วยคุณไทยเก่งมา,ากทอกว่าว่านึกถึงของอี่ปุ่นที่อยู่ที่ไทยต้องเป็นลีนะ <laughs> ก็จะเป็นพยานเเ็มที่ให้มาเป็นคนที่สําคัญชอมที่ไทยกับอี่ปุ่นด้วยค่ะ <c oughs> ช่วงนี้หลายคนทักว่าทำไมสวยเึอะทําทำบุญสวยชัดหน้าทำหน้าได้ชั่ะเกตหน่อยค่ะ ไปทำป็คือไปแก้หน้ามาใหม่ค่ะ <c oughs> คือแต่ว่าเราก็อย่างที่บอกว่าก็ยังอยากได้ความธรรมชาติอยู่แต่ว่านี่ยังมีความบวมอยู่ค่ะเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากเกาหลีได้ประมาณสองเดือน <c oughs> ก็มีการแก้จมูกใหม่เพราะว่าจมูกเก่าตอนที่เราเคยออกสื่อเนาะค่อนข้างใหญ่แล้วก็เบี้ยวไม่ผิดรูปอะไรเงี้ยค่ะ <c oughs> ก็1ิป,ปีเราก็ได้เวลาแก้ใหม่แล้วก็อายุเราสี่แล้วเนาะ ก็มีการไปดึงหน้าขึ้นแบบพวกล่องแก้มล่องน้ำมากใดๆเราก็ยกขึ้นยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกว่ายกใหม่แล้วก็รอตอนนี้ต้องอดต้องรอยุบบวมนิดนึงตอนนี้ยังมีความบวมอยู่อะไรเงี้ยก็หลายๆเขาก็บอกว่าเออดูย้อนวัยขึ้นจากรูป before ที่เราจะดูแบบว่าเอ้ยแก้มตกล่องแก้มลึกมากจมูกเบี้ยวอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกสดใสขึ้นแต่ก็บอกคุณหมอว่ายังขอคงความเป็นธรรมชาติที่รูไม่ได้สัญญากาัน จนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะแน่าสกชน่าสชอบหน้าใช่ชอบเวลาล้างหน้าออกมาแล้วแบบเออมันยังดูแบบเราไม่ได้ดูสั่นจนเกินไปดูเป็นเราแต่อาจจะดูย้อนวัยลงที่ดูไม่ได้เลขสี่อะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกแฮปปี้แต่ว่าเดี๋ยวถ้าหลังจากสักหกเดือนมันจะยุบลงกว่านี้จมูกเราก็จะเรียวกว่านี้อะไรก็น่าจะแฮปปี้ขึ้นเ้วช่วงายปีนี้มีงานที่ไหนเพราะช่วงนี้ก็คุ้นที่เเป็นหลายคนรับงานกันเยาวๆใช่มีงานไหน่เลยะ ก็สำหรับเีนนะควันอาทิตยวันที่18นี้ก็จะมีงานของค่ายค่ะ TGG Fest ที่จับที่มาเป็นจัตรีราชนางานนี้ก็พอย MB อีกเพลนหนึ่งด้วยแล้วก็ปีหน้าก็จะเป็นวันที่2มกราก็ได้หลับงานของปีใหม่ที่ เตมโมเปกะปิ The ด้วยค่ะก็<ม>จะได้แสดงโซโลแต่เสีย mm hmm. ง,งเดียวด้วย mm hmm. ก็ื่นเต็มมากๆที่ดีใจมากๆที่ได้อองงขอลำหนังปีใหม่ด้วยข,ข,อของแอมก็จะมีพรุ่งนี้จนถึง30เลยค่ะจะมี 2B 2ี29นะคะ 2B ีนมว่าก็อยู่โครงการอยู่แล้วนะคะ mm hmm. ก็เป็นกรรมการแล้วก็30จะมีงานร้องเพลงเป็นงานเลี้ยงภายในปีใหม่ของโรงงาน mm hmm. นะคะก็เป็นงานภายในซะส่วนใหญ่ตอนนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแนนไม่ได้ทํางานวงการบันเทิงมานานไม่ได้เปศิลปินในยุคป,ปัจจุบันตอนนี้นนก็อาจจะยังไม่ได้มีผลงานแบบหน้าจอหรือว่าเป็นงานใหญ่สักเท่าไหร่เพราะว่าเราทํา t i กต o k ททาอะไรเองพยายามด้วยตัวเองก็เลยอาจจะเป็นงานางาน,งาน,งานเล็กๆอยู่บ้างแต่ว่าอีนาได้เห็น ใช่ก็พยายามมาใครอย่างที่บอกว่าเราเข้าใจในมุมของเราว่าด้วยอายุด้วยด้วยวัยแต่ว่าในพื้นที่ของ Tik t o ็อกหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะทําผลงานของตัวเองทําออกมาเรื่อยๆถ้าเกิดมีใครแบบเห็นหรือสนใจก็สามารถติดต่อได้แล้วก็ยังจะทําผลงานเพลงต่อไปเพราะ ความโชคดีคือปีหน้าเราเป็น AF เราจะพูดว่าเอมันก็ดูเก้าเก่าเนาะแต่ปีหน้าค่ะเก้าเกายี่สิบเอ็ดปีแต่อย่างน้อยเราเคยเป็นรุ่นหนึ่งปีหน้าจะมีปี AF 2026กลับคืนหวนคืนมาอย่างน้อยเราในความเป็นรุ่นพี่รุ่นป้ารุ่นยายอาจก็จะได้เห็นหน้าค่าตากันในปีหน้าการที่จะบอกเป็นเอฟเราก็จะดูไม่อายนะคะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันดีกว่าว่าเอฟสองพันนีจะเป็นยังไงแล้วแนมจะได้มีส่วนร่วมใน การแข่งขันอะไรบ้างไหมก็เดี๋ยวรอติดตามกันจะมีเกียรติเศษอย่างท่างๆไปช่วยเลือก้น้องไหมคะไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่กำภัพาางอยู่ในหัวครับใช่เราเราอยากเห็นนะเราอยากพี่ๆแบบทุกคนติดตามมากๆเลยเพราะว่ามันมันคือท่านับจากรุ่นแนมคือ21ปีที่แล้วเริ่มต้นเนาะ แล้วมันหายไป10ปีแล้วตอนนี้มันเป็นยุคยุคดิจิตอลยุค AI ยุคโซเชียลเราอยากเห็นมากๆเลยว่า Academy ปี2026เป็นยังไงอยากพี่ๆสื่อช่วยกันแบบประโคมข่าวด้วยแล้วก็ดูว่าน้องๆยุคใหม่เก่งอ่ะสวยหล่อร้องเพลง<ม>เต้นคือครบอะ่ะเขาจะเลือกคนแบบไหนเข้ามาเราเองก็รอรุ้นเหมือนกันค่ะให้ชา,าเป็แฟนสำหรับปีใหม่นี้ห่อค่ะปีใหม่นี้หมายถึงฝากอย่างนี้นะคะ อ๋อจาโอเคค่ะก็ปีใหม่นี้แล้วนะคะยังไงก็ฝากสวัสดีปีใหม่สําหรับพี่ๆสื้อมนชนแล้วก็คนดูทุกคนเลยนะคะก็ขอให้สิ่งไม่ดีในปีนี้นะคะก็ทิ้งไปนะคะกําลังจะมีเรื่องราวดีๆปี2 0 2 6นี้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาใครทรําธุรกิจพบปะลูกค้าค้าขายยังไงมีแต่เรื่องดีๆเฮงเงปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่สิ่งที่ดีดในปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะดีน่าอิสตานะคะสวัสดีพี่ใหม่นะคะแล้วก็อาเกมาสเตอร์ขอให้สวัสดีค่ะขอให้พี่ไมลนี่็อยากให้มาเป็นทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปีสองพันยีนี้อยากให้มาเป็นได้เจอกันนะทุกกคนบ่อยๆแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามดีนะตลอดไปแล้วก็อยู่ได้กัาไรนานๆนะคะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะลาขอบคุณท่ามันตะม้งตะมิงตะม้งตะมิงขอะ